<laughs> เล่นเอา นอนไม่หลับเลยนะ <laughs> เด็กหง <laughs> ไม่ใช่ เด็กผีนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่งจบลงไปนะครับ โอ้โห Monday Night ใครจะไปคิดว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันจะมาเดือดกันเอา Monday Night นะครับ ขอไป โอ้โหเลือด ไม่ใช่เลือดกระตา น้ำตา น้ำตา แสบตาเลย เอาเอาเพิ่งไปวิ่งมานะ ริมโขงนครพนมเช้าวันนี้ สิบหก องศา อากาศเย็นๆนะครับ ก็ จริงฟุตบอล จบประมาณตี ตีห้านะ คู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พบกับบอร์นมัธที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะดูหรอกนะ <laughs> แต่มัน นาฬิกามัน นาฬิกาชีวิต <laughs> อัตโนมัติตีสี่เอ๊ะทุกวันนี้ตื่นเช้าโดย เออไม่รู้ตัวนะคงเพราะอายุมากขึ้นด้วยแหละนะครับก็ ตื่นขึ้นมาตีสี่นะ จบครึ่งแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำ ทีมเยือนอย่างบอร์นมัธอยู่สองประตูต่อหนึ่งเราก็ว่าเอ้าเอ้า ไม่น่ามีปัญหานะ <laughs> ว่าว่าจะนอนแล้ว แต่ว่าเออ ตื่นมาก็เออ ทำนู่นทำนี่นะฮะ แป๊บเดียว <laughs> บอร์นมัธแซงกลับมาเป็นสามประตูต่อสองครึ่งหลังนะครับโอ้โห คราวนี้ มันจะหลับลงได้ยังไงล่ะคราวนี้นะ <laughs> โอ้นะฟุตบอลบางทีมันก็แบบนี้แหละนะครับ มันไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์ไม่ใช่อะไรที่ จะไปใส่ผลการแข่งขันใส่สกอร์ได้ ล่วงหน้านะครับ สุดท้าย ปีศาจแดงก็แซงกลับมาจนได้นะ <laughs> เป็นสี่ประตูต่อสามนะครับ เอาพลิกไปพลิกมานะครับครึ่งหลังพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแต่ว่าท้ายที่สุดนะ โอ้โหนะต้อง ยอมใจเลยบอลหมัด <laughs> ตีเสมอ เป็นสี่ประตูต่อสี่จนได้ในช่วง ท้ายเกมนะครับแต่จริงๆก็ไม่ท้ายเท่าไหร่พอมีเวลาเหลือแต่ว่าสุดท้ายสงสัย ต่างฝ่ายต่างก็ ไม่อยากเป็นผู้แพ้แหละนะ หมดเวลานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เสมอ บอร์นมัธไป สี่ประตูต่อสี่โอ้โหสุดยอดจริงๆ <laughs> เหลือจะเชื่อ เก็บได้หนึ่งคะแนนนะครับแซงหงแดงลิเวอร์พูล ขึ้นมาอยู่อันดับที่ หกนะ เออนะที่หกที่หกหรือ ตอนนี้มียี่สิบหกแต้มเท่ากันนะครับโอ้ยหลายทีมเลยนะห้า หก เจ็ด แปดนี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลยมั้ง ยี่สิบหกแต้มเท่ากันนะครับผ่านไปสิบห้านัด ห่างจาก top four นะครับ พื้นที่ top four เพียงแค่สองแต้มเท่านั้นเองนะเชลซี มียี่สิบแปดแต้ม นัดต่อไปแอสตันวิลล่า เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเด็กผีนะครับเอ้า อย่างน้อยก็อ่ายังมีแต้มนะไม่แม่มันแต่ว่า เนี่ยความ สนุกสนานของเกมฟุตบอลนะครับไม่ว่าผล แพ้ชนะมันก็เป็นเกมกีฬานะครับแต่ว่า บรรยากาศนะครับความสนุกสนาน ความเมามันเรียกว่า โอ้ Monday Night <laughs> มันจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็ สิบห้า นัดผ่านไป อาร์เซนอล นำเป็นจ่าฝูง แต่ว่าโอ้ช่องว่างเหลือเพียงแค่สองแต้มนะครับแมนซิตี้ตามมา ไม่ห่างนะครับ เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นและ แอสตันวิลล่าก็ตามหลังเพียงแค่ สามแต้มเท่านั้นเองจ่าฝูงนะครับโอ้ ฤดูกาลนี้ <laughs> พื้นที่ top four นี่ดุเดือดแน่ไม่แพ้กับพวกกลุ่มลุ้นแชมป์นะครับเราก็ top four นะ <laughs> top four นะถึงแม้ว่าหลายสำนักยังคงให้ ลิเวอร์พูลนะครับเป็นเต็งสามที่จะ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับจะป้องกันแชมป์ได้ โดยมี อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งแมนซิตี้เป็นเต็งสองนะครับแต่ก็แม่มัน มันก็ให้ราคาไปงั้นแหละ <laughs> อันนี้บอลบอลพนันถูกกฎหมายนะครับเขาก็ให้ไปงั้นแหละแต่จริงๆโอกาสนี่มัน มันยากจริงๆแหละนะครับ คือในทางทฤษฎีมันพอเป็นไปได้นะหรืออีก ตั้งยี่สิบ ตอนนี้สิบห้านัดหรือยี่สิบสามนัดนะครับ แหม <laughs> อะไรก็เป็นไปได้ สำหรับฟุตบอลนะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูกันยาวๆนะครับหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่โค้ง คริสต์มาส Boxing Day แล้วก็ปีใหม่ โอ้พลาดไม่ได้เลยนะครับ สี่ห้า นัดหลังจากนี้ โอ้เกือบลืมไปโอ้ช่วงนี้ซีเกมนะครับ <laughs> ซีเกมก็ยังแข่งขันอยู่นะครับ แล้วก็หลายประเภทกีฬาก็สนุกสนานแล้วก็ ทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นประเภท ส่วนบุคคลหรือประเภททีมนะครับ ประเภทกรีฑาวิ่งนี่ ทีมชาติไทยนี่ปีนี้ นักวิ่งรมกรดของไทยนี่ถือว่ายืนหนึ่งนะครับทำลายสถิติ ซีเกมแล้วก็เอเชียด้วยนะครับบางรายการนี่โอ้ทำลายสถิติเป็นสถิติของเอเชียเลยนะครับสุดยอดจริงๆประเภททีมนะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโอ้โหนะ เอาชนะเวียดนามไปแบบ ได้ใจเลยนะครับ ถึงฎีกา คว้าเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยนำความสุขมาให้คนไทย ได้ชื่นมื่นในบรรยากาศที่โอ้โหนะมีความขัดแย้ง ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาก็ ก็หวังว่า เห็นบรรยากาศการแข่งขันกีฬา มหากีฬาของกลุ่มอาเซียนเรา ผู้นำนะครับ ผู้ที่รับผิดชอบบ้านเมืองทั้งสองฝากฝั่งก็ คงต้องหาโอกาสหันหน้าเข้ามา พูดคุยเจรจานะหา ทางออกที่เหมาะสมร่วมกันนะครับ ความสูญเสียไม่เป็น ผลดีให้กับฝากฝั่งใดทั้งสิ้นนะครับก็หวังว่า สถานการณ์จะ คลี่คลายและก็ยุติโดยเร็วนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ปลอดภัยทุกคน มีสุขทุกคนนะครับยินดีทุกกันวันนี้ สวัสดีครับ